โอเคศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ก็ผมก็ดีมนะครับ หรือว่าหลายๆคนจะรู้จักผมในชื่อคุก็คุเนี่ยก็จะมาจากคุณานนท์ประศาสนานันท์เนาะก็อย่างที่อันนี้ก็จะเป็นงานผลงานของผม
ครับผม
สองชิ้น ก็เราอยู่ในนิทรรศการทั้งหมดก็นิทรรศการกล่อมกรุง ซึ่งนิทรรศการเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจของผมกับเพื่อนศิลปินหลายๆคนที่รวมตัวกันทั้งหมด10 คน โดยพูดถึงเพลงกล่อมเพลงลูกกรุงในยุคสมัยใหม่
เพลงลูกกรุง
ซึ่งผมรู้สึกว่าลูกกรุงในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะหายไปแล้ว แต่เหมือนผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราน่าจะเอาเพลงลูกกรุงเนี่ยมาใช้กับตัวของยุคสมัยกับ
อืม
exhibition ก็เลยเกิดนิทรรศการนี้ขึ้นมา ของผมก็นำส่งทั้งหมด 3 ภาพแล้วกัน ก็จะมีภาพชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้จะเป็นเพลงของเพลงเงาไม้
อืม
ของคุณสุภัทราโกราช
อืม
ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ เขาเรียกว่าไงดี ผมชอบด้วยเรื่องของ บรรยากาศ เพลงเงาไม้เนี่ยจะเป็นเพลงที่บรรยายบรรยากาศช่วงเวลากลางคืน ที่แสงจันทร์ที่นวลส่องแล้วก็เหมือนแบบสาดลงมาแล้วก็กระทบกับเงาไม้และข้างล่างก็จะเป็นพื้นของน้ำอย่างนี้ครับ คือ เพลงของคุณสุภตาโกราชเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ใช้คำเก่งมากในเรื่องของคำโบราณ ผมจะบอกคำโบราณก็ไม่ได้ ผมจะใช้คำที่ฟังแล้วรู้สึกถึงบรรยากาศได้ดีกว่า
คำในสมัยก่อน อ่า อืม
ใช่ ก็จะมี เขาเรียกว่าไงดีผมไม่อยากร้องอ่ะผมร้องเพลงไม่เก่ง <laughs> ใช่ก็จะเป็นเหมือนบรรยากาศเขาก็จะแสงจันทร์ส่องมากระทบเงาน้ำ
ไม่เป็นไรก็คือ มีแสงจันทร์ส่องลงมา ก็คือในยามก็คือมีแมวเป็น subject ตัวหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่คือ signature ของผมเนี่ยหรือว่าเอกลักษณ์ของผมอะครับจะเป็นแมวสีขาวจริงๆแมวสีขาวตัวเนี้ยหลายๆคนจะไม่ทราบชื่อจริงๆเขาจะชื่อน้องมะลิ
อ่า น้องมะลิ
ใช่มะลิเนี่ยจริงๆเขาเคยเป็นแมวของผมที่อยู่ด้วยกันแต่ตอนนี้เหมือนเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเราแยกกันอยู่ก็เลยเหมือนเอาตัวของน้องเนี่ยเข้ามาใส่ในภาพ
อ่า
คือแมวสีขาวเนี่ยข้อดีของเขาคือด้วยความที่เขาเป็นขาวอะครับเขาจะรับสีบรรยากาศทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นจริงๆว่าเขาเป็นสีขาวใช่ไหมจริงๆเขาจะมีสีแทรกมีสีต่างๆสีของบรรยากาศเข้ามาแล้วก็สีบรรยากาศที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศจะเป็นอันนี้จะเป็น
อ่าโดน ได้
dark cobalt มันก็จะให้ความรู้สึกนุ่มๆคือทั้งคนติดตามงานผมมาตั้งแต่แรกผมจะเป็นคนชอบ ใช้ชุดสีโคบอลต์นะชุดสีน้ำเงินแต่อันนี้ก็เหมือนเป็น dark cobalt เพื่อให้รู้สึกเหมือนช่วงเวลากลางคืนครับ
มีชมพูแทรกด้วย
มีชมพูแทรกนิดหนึ่งครับจะมีสีชมพูผมจำชื่อสีไม่ได้แล้วก็จะมีตัวของ
เออ
turquoise เนี่ยผมก็จะใช้ตัวสีเพื่อสะกิดให้มันดูมีมิติมากขึ้นครับแล้วก็งานชิ้นนี้กับชิ้นนี้ก็จะมีเป็นโปสการ์ดจำหน่ายอยู่หน้างานที่ผมเป็นคนทำเอง
ครับ ได้ อันนี้เป็นเทคนิคเป็นอะคริลิก
เป็นอะคริลิกครับเป็นสีอะคริลิกทั้งหมดเลย
เป็นอะคริลิกเป็น blue dark blue อย่างที่บอกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เป็นครับ
แล้วก็โทนสีโอ้โหเฉด
ใช่จริงๆจริงๆอ่ะภาพเนี่ยผมตอนแรกผมกลัวว่าจะไม่ทันก็เลยเขียนเป็นขึ้นเป็น
อ่า
monotone ไปก่อนแล้วพอมันเกิดจากความบังเอิญตรงที่ว่าพอมันเป็น monotone แล้วอะครับมัน ผมรู้สึกเอ้ยมันพอมาเป็น monochrome มันก็สวยไปอีกแบบนึงนะ
อ่า
ก็เลยเหมือนปรับการทำงานให้มันเป็น mood and tone นี้ไปเลยครับก็จะมีแทรกสีนิดๆหน่อยๆเข้ามา
ได้ ก็คือแทรกสีมูแทรกสีอะไรได้สวยสวย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
สวยมีเสน่ห์
ขอบคุณครับ
แล้วอันนี้มาจากเพลง
อันนี้ของผมอันนี้จะมาจากเพลงอ่ะฉันจะฝันถึงเธอฉันจะฝันถึงเธอของคุณสุภัตราโกราชเหมือนกันคือเพลงของผมที่ได้มาใช้อ่ะครับจะเป็นเพลงช่วงกลางคืนทั้งสองเพลงเลยอย่างเช่นเพลงเงาไม้นั่นก็เป็นช่วงเวลากลางคืนที่เขาบรรยายไว้เนาะแต่คือผมชอบ
อ่า อ่า
เพลงของเพลงนี้มากๆเพราะว่าคุณสุภัตราโกราชเนี่ยที่ผมบอกเขาใช้คำได้เก่งมากๆคำว่าครั่นครวญคำว่าคำนึงถึงอย่างเงี้ยเวลาผมฟังแล้วมันจะรู้สึกว่าเหมือน การคิดถึงการอะไรบางอย่างจริงๆอ่ะตอนแรกผมกะจะเขียนน้องแมวสีขาวแค่ตัวเดียวเหมือนกับว่าผมคิดถึงแล้วก็คำนึงถึงแต่ทีเนี้ยด้วยเรื่องของผมรู้สึกพอเขียนแมวสีขาวตัวเดียวแล้วอ่ะเขาคนที่อยู่แมวที่อยู่ในภาพเขาจะดูเหงา
อืม อืม
ผมก็เลยเพิ่มแมวสีดำอีกตัวหนึ่งเข้าไปในภาพเพื่อให้รู้สึกถึงว่าแบบเหมือนเขามีเพื่อนอยู่นะเขาไม่ได้อยู่ลำพังแล้วคนที่คิดถึงเขาอ่ะก็เป็นเราเหมือนกันจริงๆผมก็เคยเลี้ยงแมวสีขาวตอนเด็กแต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไร
แมวดำ อืม
น่าจะชื่อหมีหรือชื่ออะไรแต่นานมากแล้วครับก็เลยเอาตัวเนี้ยเอามาใช้มาใส่
สวยนะเป็นโทนแบบมืด
ใช่ ใช่ก็ ใช่ก็จะเป็นโทนกลางคืนอันนี้ผมน่าจะใช้เป็นโทนเปาโล ถ้าผมอ่านไม่ผิดเพียวโลหรือเปาโลบูนี่แหละครับมันก็จะเป็นน้ำเงินที่แบบเหมือนกึ่งกึ่งสีกรมขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ๆพอรู้ อืม
ใช่
ก็คือ dark คนละเฉดกัน
ใช่ใช่ครับอันนี้ชิ้นนี้จะอมม่วงแต่ชิ้นนี้จะเป็นอมน้ำเงิน
อันนี้ ผมน้ำเงินแล้วก็เอาสกรูแทรกเข้าไป
ใช่แล้วก็ใช้โคบอลต์แตะแทรกเข้าไปอีกทีเหมือนเดิม
อ่า สวยสวยสวย
ใช่ คือผมเป็นคนที่ชอบเขียนสีบรรยากาศแบบสีโทนเย็นผมจะเป็นคนที่เขียนโทนร้อนไม่ค่อยได้เพราะว่า
สวย อืม
เขียนแล้วร้อน
เดี๋ยวแล้วรอ
<laughs> เรื่องตลกตลกจริงๆคือเขียนแล้วร้อนจริงๆเคยเอาเฟรมแบบเฟรมสี
ได้
yellow oak เนี่ยไปติดไว้กลางห้องแล้วร้อนอยู่ไม่ได้
ได้ ตัวนี้ของเราด้วยไหม
ชิ้นนี้ก็เป็นของผมครับชิ้นนี้จะเป็นของ
อ่า อันนี้มาจากเพลงเออ
ปีที่แล้วอันนี้จะเป็นของเพลงเดี๋ยวนะผมลืมชื่อเพลงค่ำแล้วในลมหนาวอันนี้จะเป็นของ
อืม
อุ้ยแย่แล้วจำชื่อเขาไม่ได้
ภาพนี้สวยครับ
ใช่อันนี้เป็นงานของปีที่แล้วพูดตามตรงเลย
สวยมากเลย สวยมากเนาะ
ใช่อันนี้จะเป็นงาน เขาเรียกว่าทีเนี้ยจะไม่เหมือนกับทีของปีที่แล้วปีนี้เพราะปีที่แล้วผมจะเน้นความเป็นทีแปลงถ้าสังเกตดีๆในภาพจะมีความรุนแรงและชุดสีในภาพจะเป็นชุดสีที่ถ้าคนชอบก็คือชอบนะ
อืม อืม อืม
ชุดสีเขาจะดู soft ดูนุ่มดูละมุนเหมือนฝันๆคือผมชื่อดีมด้วยเนาะเพราะฉะนั้นภาพที่ผมสร้างออกมาในนิทรรศการในงานนะครับส่วนใหญ่ผมก็อยากจะออกมาให้มันเป็นแนวฝันๆอันนี้ก็เลยเขาเรียกว่าคือผมมา
อืม
scope ตัวแมวมากขึ้น ในช่วงปีที่แล้วแต่เหมือนพอปีปัจจุบันผมรู้สึกว่าเราเขียนแมวยังได้ไม่ถึงขั้นอันนี้ก็พูดกันตามตรงเลยก็เลยเราก็เลยเหมือนลดทอนตัวแมวให้ดูเล็กลง
อืม อ๋อให้แมวแต่อันนี้คุณว่าสวยนะสวยมากเลยนะ
ใช่ใช่แต่ ใช่ปกติผมจะเขียนเป็นสไตล์นี้ครับแล้วก็ที่อันนี้จะเป็น scope ก็คือเหมือนว่าเป็นกึ่งกึ่ง
อืม
improvise แหละครับใช่
อืม สวยสวยงานสวยนะมีสไตล์ด้วยแล้วก็
ใช่ครับ
โทนเย็นของคุณก็มีเสน่ห์
<laughs> ครับ
เอาไปเข้าแสงนิด
เข้าแสงนิดนึง
อยากให้พูดถึงงานด้วยการทางนี้ มาร่วมกับเขาได้ยังไงอะไรยังไงลองเล่า
ก็นิทรรศการครั้งนี้ก็จัดตั้งแต่วันที่ 13 จริงๆเราจัดตั้งแต่วันที่ 5 กันยาแหละแล้วก็วันนี้วันฉลองวันที่ 13 กันยายนจนถึงวันที่ 20 ตุลาเรามี เวิร์กช็อป2ครั้งก็เป็นวันที่ 20 กันยายนเวิร์กช็อปเนี่ยก็จะเป็นการเวิร์กช็อปวันที่ 20 จะเป็นการเขียนคนก็คือใครที่สนใจเนี่ยก็ลองร่วมลงทะเบียนหรือว่าลองมาที่ M Gallery อ่ะ M Gallery อ่ะชั้น 3 ของ River City ได้แล้วก็วันที่ 4 เราจะมีเวิร์กช็อปสอนเขียนหุ่นนิ่งครับก็จะมีสีอะคริลิกกับสีไม้ถ้าใครสนใจก็เหมือนก็เข้ามาลงทะเบียนได้เหมือนกันส่วนนิทรรศการนี้จะจัดถึงวันที่ 20 แล้วก็จะมีของที่ระลึกจำหน่ายอย่างของผมจะมี โปสการ์ดจำหน่าย2เป็น2ลายนี้ดีไซน์ละ50 บาทแล้วก็จะมี โปสการ์ดที่เป็นปริ้นผมลองเขียนเป็น digital print ด้วยเนาะเผื่อใครสนใจก็ลองมาแวะชมก็ฝากนิทรรศการนี้ด้วยครับ
ได้ก็คือเข้ามาชมได้จนถึงวันที่ 20 ส่วนใครสนใจเวิร์กช็อปก็ไปตามที่เพจ
ถูกต้อง 20 ใช่ตามที่เพจ
M Gallery
M Gallery ได้ก็ใช่ครับก็ทั้ง2เวิร์กช็อปไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็หากใครจะเข้ามาที่นี่ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันถ้าจะมาพบศิลปินก็อาจจะรบกวนแจ้งล่วงหน้านิดหนึ่งเราจะได้เข้ามาพบกัน
ได้นะก็ถือว่ารูปสวยขอให้งานขายได้
ครับ ครับขอบคุณนะคร
ขอบพระคุณมากคัรับ
บ